สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนค่ะ ฮัลโหล 大家好 สำบายดีพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินข้าวกับกบน้อยจ้า กินข้าวอาหารจานด่วนจ้ะ <laughs> มากินข้าวอาหารจานด่วนนะคะ ทำแบบกินไวๆ จ้า หิวจ้า ทำงานทำอะไร ดอกไม้สวยไหมคะ ดอกไม้สวยงามบ่ ดอกไม้ ดอกไม้สวยงามมากเลยนะคะ ดอกไม้ โอ้โห กระถางใหญ่ จะเอามาโชว์จ้ะ กระถางใหญ่มากเลยนะคะ มากินข้าวจ้ะพี่น้องมา มาแซ่บๆ นำกันจ้า คั่วไก่น้ำพริกแกงจ้า กินกับไข่ดาวจ้า อาหารจานด่วนนะจ้า มาเด้อ ใครยังไม่ได้กินข้าว มากินข้าวกับกบน้อยจ้า มาเด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า วันนี้กินข้าวจานด่วนนะคะ แซ่บ คั่วไก่น้ำพริกแกงจ้า อร่อยมาก อร่อย มันอร่อยกว่าผัดกะเพราจ้ะ คั่วน้ำพริกแกงอะนะ แซ่บ เผ็ด ถ้ากินไม่หมดนะ จานใหญ่นะคะ จานใหญ่มากเลยนะคะ กินไม่หมดก็จะเก็บไว้กินสักพักหนึ่งก็จะกินอีก หิวจัดจ้ะพี่น้อง 你食飯啦，大家食晏晝啊！食泰國菜。โอ้ เผ็ดมากเลยพี่น้องเอ้ย หิวมากเลย เพราะว่าไม่ได้กินเมื่อวาน เมื่อวานกินไปตอนบ่าย ตอนเย็นก็ไม่ได้กินไง เพราะกินไปตอนบ่าย 4 โมงได้ ทีนี้ก็หิวแล้ว เพราะว่าเมื่อเช้าไม่ได้กินอะไรเมื่อเช้า วันนี้ตื่นตี 5 ครึ่งนะคะ วันนี้นะคะ <laughs> 今日田雞仔啊，起身啊！今日起身咧，今朝早咧，朝頭早咧，5點半起身啊！起身嚟做乜嘢？起身嚟做嘢咯。
我而家咁早起身啦，而家先得閒嚟食嘢咋。我好忙噶，我又煮嘢啊，做家務啦，啊，家務做晒啦，又買餸買嘢啊，買好晒啊，醃晒好啲嘢啦，整好啲餸啦。咁啊，而家食下飯啦，啊整啊拍片啦，食飯啦，咁我就得閒噶啦啊。如果早起身做晒嘢咧，比較得閒噶啦。ก็ตื่นเมื่อเช้าตื่นตี 5:30นะคะ ก็จะทำงานทำอะไรเสร็จ ก็เพิ่งจะมาว่างทำคลิปกินเนี่ยจ้ะ เพิ่งจะมาว่างนะคะ เพราะว่าทำกับข้าวหลายอย่าง ทำงานบ้านไปด้วยอะไรไปด้วย เพราะตื่นเช้า <coughs> ตื่นตี 5:30ทีนี้มาทำงานทำเสร็จไวจ้ะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทำอะไรไวๆ เสร็จไวๆ และเรียบร้อย เป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบเสร็จเรียบร้อย ทำให้ดี ทำให้เสร็จเรียบร้อยนะ ทำให้สวยงาม แล้วทีนี้ต้องไว ไวแล้วต้องเรียบร้อยด้วยนะ ไม่ใช่ว่าทำแบบรวบๆไปนะ ไม่ใช่นะ ทีนี้ทำเสร็จไว ทีนี้เราก็ว่างแล้วทีเนี้ย อร่อย กับข้าวที่ทำทุกอย่างอร่อยหมดจ้า ถ้าใครเอาไปทำตาม เอาไปทำตามนะ รับรองอร่อยเหมือนกันจ้ะ อร่อยเหมือนกบน้อยกินละจ้ะ ส่วนมากก็คนก็จะทำกับข้าวเป็นกันนะคะ เพราะว่าก็บางคนก็ทำแบบว่าวิธีไม่เหมือนกันนะ บางคนนะ ทำมาทำเป็นอยู่หรอก แต่ว่าวิธีการทำอาจจะไม่เหมือนกัน กับข้าวอาจจะเหมือนกัน แต่ว่าเวลาสูตรเนี่ย เวลาเราใส่เครื่องปรุงอาจจะไม่เหมือนกันนะ เอ๊ะ บางทีทำกับข้าวเหมือนกัน ทำไมไม่อร่อยเหมือนกันน่ะ ใช่ไหมล่ะ อร่อยมาก ผัดคั่วไก่น้ำพริกแกงไก่สับจ้าไก่สับแล้วใส่น้ำพริกแกงใส่ ใบกะเพราก็ใส่ใบมะกรูดเข้าไปด้วยจ้า ทำเหมือนผัดกะเพรานั่นแหละแต่ว่าเราใส่ใบมะกรูด ใส่ใบกะเพรา ใส่ในตำน้ำพริกแกงเอง มันก็เลยอร่อย เนี่ยใส่กะเพราเยอะๆอร่อยหอม อร่อยกว่าผัดกะเพราทั่วไปอะนะ ผัดกะเพราสู้ไม่ได้จ้ะ ผัดน้ำพริกแกง ลองไปทำดูอ่ะจะติดใจมันอร่อยกว่าผัดกะเพรา คั่วไก่น้ำพริกแกงอ่ะ ทำเหมือนผัดกะเพรานั่นแหละ ลงคลิปให้ดูแล้วจ้ะ รับรองอร่อยไม่ผิดหวัง เนี่ยไปไปมาๆก็จะกินหมดจานนะคะจานใหญ่นะคะ จานนี้กิโลกว่าเนี่ยจานเนี้ย รู้ไหมเนี่ยจานนี้ข้าวเท่าไหร่ ข้าวสอง เขาเรียกสองอะไรอ่ะ 呢度咧有兩乜飯嘅，呢個一碗一碗飯啦，有兩乜飯嘅呢度啊。ใส่ข้าวสองถ้วยอ่ะหุงอ่ะข้าวสองถ้วยอ่ะ ขนาดกินสามคนอ่ะในเนี้ยแล้วจานเนี้ย กินสามคนนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่น้อยๆเด้อเพราะมันจานใหญ่ ค่อยๆกินเด้อ <laughs> ไม่รีบร้อนไปไหนไม่ได้ทำอะไรแล้ว เวลากินก็ทำอะไรก็รีบเป็นคนที่รีบจ้ะ ไม่ว่าจะทำอะไรกินไม่ว่าจะทำงานหรือกินข้าว เป็นคนทำอะไรที่รีบรีบร้อนๆจ้ะเป็นคนอย่างเงี้ย บางทีเวลาเรากินเนี่ยเรากินช้าๆหน่อยเพราะว่าเราเป็นคนที่กรดไหลย้อนมาก่อนใช่ไหมล่ะ คนที่กรดไหลย้อนเนี่ยพยายามที่กินข้าวช้าๆหน่อยเคี้ยวช้าๆหน่อยเคี้ยวให้ละเอียดละเอียดแล้วค่อยกลืน คนที่เป็นกรดไหลย้อนนะให้กินข้าวอย่ากินเยอะจ้ะให้กินน้อยๆค่อยๆกินค่อยๆกินอย่ารีบร้อน ไม่งั้นมันย่อยไม่ทันจ้ามันเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ สมัยก่อนเป็นกรดไหลย้อนก็ไปส่องกล้องมาแล้วแล้วก็ไปส่องกล้องมาเผอิญว่า มี เป็นคล้ายๆเม็ดองุ่นอ่ะเป็นเนื้องอกคล้ายๆเม็ดองุ่นอยู่ในปากกระเพาะ ก็ไปตัดออก2 เม็ดนะจ๊ะ ตัดไอ้เนื้อที่มันอยู่ปากกระเพาะอ่ะมันเป็นกรดไหลย้อนด้วย ทีนี้พอดีเรากินอะไรไปนะมันติดอยู่ตรงคอมันไปจุกอยู่ตรงหน้าอกมันแน่นหน้าอกมันจะหายใจไม่ออกมันจะตาย ทีนี้ก็ไปส่องกล้องมาแล้วไปผ่าตัดเล็กมาทีนี้ก็โอเคกินอะไรได้แต่ว่า หมอพยายามบอกให้กินข้าวเวลากินข้าวให้เพราะว่าเราเคยเป็นกรดไหลย้อนแล้วเราผ่าตัดเล็กมา ทีนี้หมอแนะนำให้กินช้าๆหน่อยอย่ากินเยอะเราอย่าแนะนำให้เราอย่ากินเยอะ ให้เรากินน้อยๆแต่นี่ก็กินเยอะนะคะอาจารย์ใหญ่เบ้อเลยนะคะ กินมาหมดเดี๋ยวเก็บไว้กินเดี๋ยวสักพักก็กินอีกจ้ะเพราะว่าตอนนี้หิวจัด มากินเยอะจัดทีเดียวไม่ได้แต่ก็ต้องกิน แบบว่าหมอแนะนำบอกว่าอย่ากินเยอะแต่ละมื้อนะอย่ากินเยอะให้กินแต่น้อยแต่ให้กินบ่อยๆ กินบ่อยๆได้แต่กินทีละน้อยละน้อย เผ็ดเปรี้ยวก็ห้ามกินกินไม่ได้นะแต่ทีนี้ก็ ว่าเราทำมานานแล้วเราผ่าตัดมานานแล้ว ก็เลยบางทีมันนึกอยากของเปรี้ยวของเผ็ดนี่นะบางทีเราตำส้มตำ ทำอาหารรสจัดอย่างเงี้ยเราก็กินใช่ไหมบางทีเรานึกอยากอะ แต่ว่ากินบ่อยๆห้ามกินบ่อยๆว่ากินบ่อยๆแล้วมัน คือว่า ปากกระเพาะเราอะปากกระเพาะเรามันเคยผ่าตัดมาแล้วมันมีแผลอยู่ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวกลัวว่ามันจะไป ทำให้แผลเนี่ยมันอักเสบเพราะว่ามันโดนความเผ็ดความเปรี้ยว มันโดนความรสจัดมันโดนเผ็ดโดนเปรี้ยวเข้าไปมันจะไปทำให้ตรงที่เราผ่าตัดนะอันเก่านะตรงที่เราผ่าตัดอ่ะมันจะไป อักเสบว่างั้นเถอะ คือว่ามันมีแผลอยู่แล้วไง แผลมันหายแล้วแต่ว่ามันยังเป็นรอย ทำมาหลายปีแล้วจ้ะทีนี้ก็กินอะไรได้ เผ็ดเปรี้ยวเนี่ยพยายามกินน้อยหน่อย อร่อย ทำไข่ดาวยางมะตูม <laughs> เผ็ด กินน้ำก็หก โอ้ย ปากรั่ว อันนี้คือข้าวเย็นนะหุงไว้เมื่อวานนี้สองกระป๋อง หุงไว้สองกระป๋อง สามีไม่กินก็เลยเอามากินตอนเช้าเนี่ย เอามากินตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เช้าเลยเนี่ย <laughs> ตอนนี้บ่ายแล้วจ้ะ กินหมดจานนี่ก็อิ่มแล้วจ้ะไม่กินแล้วนะ อาจจะไปกินอย่างอื่นก็ได้ อาจจะไปกินคุกกี้ขนม อาจจะไปกินผลไม้หรือว่าดื่มนมอะไรอย่างนี้ เพราะกินข้าวเยอะแล้วในวันเนี้ย กินข้าวสองกระป๋องคนเดียว ถ้าใครไม่อยากกินของเยอะหรือว่ากินอาหารเยอะนะแนะนำให้ดื่มน้ำไปก่อนดื่มน้ำไปสักแก้วสองแก้วก่อนแล้วก่อนอาหารล่ะ แล้วมันกินข้าวเวลากินข้าวเนี่ยเราจะมันอิ่มไงมันอิ่มแล้วกินน้ำเข้าไปแล้วมันอิ่ม ทีนี้เราทำให้เราล่ะกินข้าวได้น้อยลง ใช่ไหมล่ะ อันนี้หมอเขาแนะนำนะ <laughs> หมอแนะนำว่าอยากจะลดความอ้วนอ่ะ หมอแนะนำบอกว่า ก่อนที่จะกินข้าวสักครึ่งชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่ก็บอก ให้กินน้ำไปก่อนสักแก้วสองแก้ว แล้วก็ค่อยกินข้าวเขาว่างั้นนะ คือมันจะทำให้กระเพาะเราอิ่มไว กินข้าวได้น้อยลง มันจะทำให้ลดความอ้วนได้จ้าเขาว่าอย่างนั้นนะ กินไข่ดาวก่อน เหลือไว้แค่นี้จ้ะ ไม่ทิ้งหรอกนะ จะกินต่อ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะกิน อันนี้มันข้าวต้องสอง หุงข้าวเยอะอะ ประมาณกินสามคนในจานเนี้ย จานใหญ่ หุงข้าวสองกระป๋องก็ยังว่า เดี๋ยวสักพักจะกินต่อจ้ะ รออีกประมาณสักบ่าย 2 เดี๋ยวกินต่อให้หมดจ้า จะกินทีเดียวหมดเพราะว่ามันเยอะไป กลัวว่าตัวเองกระเพาะไม่ค่อยจะดีด้วย ก็เลยกินน้อยหน่อย อันนี้ก็กินเยอะแล้วนะ ไม่ใช่ว่ากินน้อยๆ นะ กินอิ่มแล้วก็จะไปแล้วพี่น้อง ดอกไม้สวยไหมคะ ดอกไม้เพิ่งได้เมื่อวานนี้ สามีไปซื้อมาจ้า บอกให้สามีซื้อกระถางดอกไม้มาตั้งไว้ที่บ้านหน่อยเนี่ย สวยงามมากเลยนะ ช่อใหญ่มากเลยจ้า ดอกอะไรไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ชื่อจากภาษาไทย ภาษาจีนก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรเนี่ย สวยงามมากเลย สวยจ้ะ ดอกไม้สวยๆ แล้วไม่แพงด้วยนะ แค่ 60 เอง กระถางเบ้อเร่อเลย โอ้ sorry sorry กินน้ำโซดาไปน้ำมันเลยจ้ะ ไปแล้วจ้ะ แค่นี้ละจ้า บ๊ายบายจ้า